เกี่ยวกับจีนในการย้อนรอยโครงการของจีนเกี่ยวกับแม่น้ำโขง เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงจำนวน สิบเอ็ด แห่งในประเทศจีนไม่ใช่โครงการใหญ่เพียงชุดเดียวที่มหาอำนาจประเทศจีนได้ทำให้แม่น้ำโขง แต่ยังมีโครงการอีกจำนวนหนึ่งแถบลุ่มน้ำโขงที่จีนเป็นผู้ลงทุนก่อสร้าง เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในจีนถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนานและก่อผลกระทบให้ชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงไทยในจังหวัดเชียงราย ชายแดนไทยลาว ที่ต้องเผชิญกับสภาวะน้ำโขงขึ้นลงผันผวนที่ผิดธรรมชาติ และจนถึงขณะนี้จีนก็ได้ก่อสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่จีนถือว่าเป็นสายน้ำในประเทศของตนเองที่ชื่อว่าแม่น้ำล้านช้าง ซึ่งตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วทั้งหมดจำนวน สิบเอ็ด แห่งแต่สำหรับประเทศเพื่อนบ้านของจีนอย่างไทยลาวกัมพูชาและเวียดนาม ซึ่งแม่น้ำสายนี้คือมหานาทีที่หล่อเลี้ยงผู้คนกว่า หกสิบ ล้านชีวิตเลยทีเดียว จนถึงขณะนี้มีโครงการอะไรบ้างที่ประเทศจีนได้ลงมือทำไปแล้วในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตอนล่างในขณะนี้ เขื่อนกั้นน้ำโขง เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในจีนมีจำนวน สิบเอ็ด แห่ง จากที่มีข้อมูลจากศูนย์วิจัย Stimson Center ในสหรัฐได้ตีพิมพ์รายงานศึกษาเกี่ยวกับเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงของจีนว่าเขื่อนแห่งแรกในจีนก็คือเขื่อนม่านวาน ในมณฑลยูนานได้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ส่วนเขื่อนแห่งที่ สิบเอ็ด ของจีนได้แก่เขื่อนวุ่นอองหลง ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดดำเนินการเมื่อปลายปี สองพันแปด หากดูตามแผนเส้นทางแม่น้ำโขงที่ไหลลงจากต้นกำเนิดของแม่น้ำในประเทศในทิเบต ผ่านจีนในแถบลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนจะเห็นได้ว่าเขื่อนทั้ง สิบเอ็ด แห่งนั้นมีลักษณะเป็นเขื่อนแบบขั้นบันได หรือ Lancing Cascade ชื่อที่จีนใช้อ้างอิงในแหล่งในการแถลงการทางการทูตเสมอมา ในบรรดาเขื่อน สิบเอ็ด แห่งนี้ เพียรพรดีเทศ ผู้อำนวยการรณรงค์ประเทศไทยองค์กรแม่น้ำนานาชาติ International Rivers ได้เห็นว่าเขื่อนที่สำคัญที่สุดก็คือเขื่อนจิงหง ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเชียงรุ้ง อยู่ในดินแดน สิบสอง ปันนาเป็นเขื่อนตอนล่างสุดใกล้ชายแดนไทยมากที่สุด และมันยังห่างจากบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย อยู่ราว สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่เขื่อนที่ก่อสร้างบนแม่น้ำในเขตประเทศจีนได้ส่งผลกระทบต่อประเทศที่อยู่ถัดลงมาอย่างไร และปัญหาที่ชาวบ้านริมน้ำโขงในอำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของและอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ประสบมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี นั้นคืออะไร เพียรพรได้ให้ข้อมูลว่าเขื่อนบนแม่น้ำโขงในจีน นั้นสามารถควบคุมระดับน้ำส่งผลกระทบให้ระดับน้ำในแม่โขง ในท้ายน้ำบริเวณพรมแดนไทยลาวผันผวนขึ้นลงไปตามการใช้งานของเขื่อนผลิตไฟฟ้าในประเทศจีน ทั้งนี้หน่วยงานที่ดูแลการจัดการน้ำของรัฐบาลไทยอย่างสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือ สนทช และคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง เอ็ม อาร์ ซี ก็เคยระบุว่าภาวะแม่น้ำแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในแม่น้ำโขงเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วแม้ส่วนหนึ่งจะเกิดมาจากปริมาณที่ฝนได้ตกน้อยกว่าปกติและการเดินเครื่องทดสอบการผลิตไฟฟ้าของเขื่อนไซยบุรีในลาวแต่อีกสาเหตุหนึ่งที่สนทชได้ชี้แจงต่อสาธารณะก็คือการลดระดับน้ำ การระบายน้ำจากเขื่อนจิงหงในจีนซึ่งทางการจีนได้แจ้งไทยอย่างเป็นทางการว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการ ระบายน้ำในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากการดำเนินการบำรุงรักษาสายส่งไฟฟ้าของโรงผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งเขื่อนของจีนที่สร้างแล้วก็มีการปรึกษาหารือกันต่อไปเดี๋ยวนี้แม่น้ำโขงอาจจะไม่มีฤดูน้ำหลากหรือ ฤดูแล้งแล้ว มันอาจจะมีปัจจัยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้ฤดูฝน ฤดูแล้งปั่นป่วน นายอนุรักษ์กิติคุณ ผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์และหุ้นส่วนสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง ได้กล่าวกับสื่อ บี บี ซี ไทย นอกรอบเวทีประชุมคณะกรรมาธิการลุ่มแม่น้ำโขงที่นครหลวงของเวียงจันทร์สปป.ลาวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว Eyes on Earth Incorporated บริษัทวิจัยที่รัฐบาลสหรัฐให้ทุนสนับสนุนเปิดเผยผลการศึกษา และชี้ว่าเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนได้กักน้ำไว้ในปริมาณมหาศาลในช่วงที่ ประเทศลุ่มน้ำโขงได้ประสบปัญหาภาวะภัยแล้งอย่างรุนแรงเมื่อปีที่แล้วในขณะที่ ระดับปริมาณน้ำเฉลี่ยในประเทศจีนนั้นสูงกว่าประเทศที่อยู่ตอนล่าง ด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาโต้แย้งผลการศึกษาดังกล่าวแล้วโดยได้แย้งว่าคำอธิบายที่ว่าการสร้างเขื่อนของจีนในแม่น้ำล้านช้างหรือแม่น้ำโขง เป็นสาเหตุที่ทำให้ปลายน้ำแห้งแล้งเป็นเรื่องไม่มีเหตุผลกระทรวงการต่างประเทศของประเทศจีนได้ ระบุในแถลงการณ์และก็ชี้แจงกับสำนักข่าวรอยเตอร์และได้บอกอีกว่าปีที่แล้ว ในมณฑลยูนานได้เผชิญปัญหาภัยแล้งที่รุนแรง และมีระดับ น้ำที่กักเก็บไว้ในเขื่อนของจีนนั้นได้ลดลงสู่ระดับที่ต่ำสุดในประวัติศาสตร์นอกเหนือจากเขื่อนจีนแล้วเขื่อนที่กั้นแม่น้ำโขงในประเทศลาวก็มีนักลงทุนจากชาติอื่นที่ไม่ใช่ จากชาติจีนก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อแม่น้ำเช่นเดียวกัน เช่นเขื่อนไซยบุรีที่มีบริษัท ซี เค Power จำกัดเครือของช.การช่างเป็นผู้ก่อสร้าง และได้เริ่มเดินเครื่องผลิตและขายไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.เมื่อปลายปีที่แล้ว และยังมีการ ระเบิดเกาะแก่งในแม่น้ำโขงเพื่อ สำหรับล่องเรือห้าร้อยตันผ่าน ประเทศไทยไปยังหลวงพระบาง โครงการนี้มีร่องรอย มีแนวคิดริเริ่มครั้งแรกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยที่ประเทศจีนได้เริ่มระเบิดเกาะแก่งในแม่น้ำโขงบริเวณชายแดนจีน และเมียนมาและเมียนมาและก็ลาว แต่ทว่าโครงการนี้ได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงรัฐบาลคณะ รักษาความสงบแห่งชาติคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยโครงการระเบิดเกาะแก่งแม่น้ำโขงมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าโครงการปรับปรุง ร่องน้ำเพื่อพัฒนาการเดินเรือระหว่างประเทศในแม่น้ำล้านช้างและแม่น้ำโขงซึ่งมีระยะทาง หกร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรตั้งแต่ มณฑลยูนานประเทศจีนเมียนมาผ่านไทยไปถึงนครหลวงพระบางของลาวเพื่อเป็นการขยายร่องน้ำให้สำหรับเรือขนาดห้าร้อยตัน สามารถแล่นไปมาได้โดยโครงการศึกษานี้ได้รับเงินทุนจากประเทศจีน และคณะรัฐมนตรีของไทยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ประเทศ ก็คือมีไทยลาวเมียนมาและจีน ที่ได้ร่วมลงนามข้อตกลงให้มีการเดินเรืออย่างเสรีในแม่น้ำโขง ก็ได้เห็นชอบแผนพัฒนาการเดินเรือฉบับดังกล่าวและได้ปลุกให้การเดินเรือเดินหน้าสำรวจ แม่น้ำโขงที่เคยได้ระงับไปฟื้นคืนมาอีกครั้งหนึ่งโดยการเห็นชอบโครงการที่เกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่รัฐบาลทหารชุดนี้กำลังเจรจาต่อรองเงื่อนไขในการร่วมลงทุนในโครงการก่อสร้างโครงการรถไฟไทยจีน ในส่วนของแม่น้ำโขงในไทย เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรือสำรวจของจีนได้ล่องมาสำรวจเกาะแก่งในแม่น้ำโขงในไทยรวมแล้ว สิบห้า จุดเป็นระยะทางรวม เก้าสิบหก กิโลเมตรที่จังหวัดเชียงรายโครงการนี้ได้ถูกคัดค้านอย่างหนักจากภาคประชาชนและกลุ่มอนุรักษ์ท้องถิ่นเพราะว่า เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำกระทบต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติพืชพันธุ์สัตว์น้ำและการประมง รวมไปถึงการ ปัญหาการปักปันเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว อย่างไรก็ตามในเดือนธันวาคมปีเดียวกันนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลในคสช.ได้ออกมาเปิดเผยว่าประเทศจีนอาจยุติโครงการนี้และในที่สุดเมื่อเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายดอนได้เปิดเผยผลการหารือกับนายหวังอี้ รัฐมนตรีการต่างประเทศของจีนว่า ทางจีนได้ยกเลิกโครงการนี้ไปแล้วเขื่อนซัมบอในกัมพูชาในขณะนี้มีเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่อยู่ในแผนการก่อสร้างทั้งหมด สิบ แห่งในจีนลาวไทยและกัมพูชา ในจำนวนนี้เขื่อนซัมบอ ซัมบอนะครับที่จังหวัดกระแจะประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นเขื่อนที่มีขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง สองพันหกร้อย เมกะวัตต์มีบริษัท China Southern Power Grid วิสาหกิจด้านพลังงานจากจีนเป็นผู้ลงทุนหลัก เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมากระทรวงการเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชาได้ประกาศว่าจะยังไม่ก่อสร้าง เขื่อนพลังน้ำ ในแม่น้ำโขงนี้เป็นระยะเวลา สิบ ปี ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ ภายหลัง นั้นหน่วยงานที่ปรึกษาของประเทศญี่ปุ่นได้แนะนำว่าควรหันไปพัฒนาพลังงานจากถ่านหินก๊าซธรรมชาติและพลังสะอาดพลังงานจากแสงอาทิตย์มากกว่าและการประกาศนี้เป็นผลให้กัมพูชาระงับโครงการก่อสร้างเขื่อนซัมบอที่จีนลงทุนและเขื่อนสตรึงเตรง ที่เวียดนามเป็นผู้ลงทุนไว้ก่อนแล้วอย่างไรก็ตามจีนได้นำได้เข้าไปพัฒนาโครงการพลังงานในกัมพูชาหลายแห่งทั้งพลังงานน้ำและถ่านหินอยู่ก่อนหน้านี้แล้วและก็ยังมีโครงการที่เปิดได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ก็คือเขื่อน เซซานสองในตอนล่างที่กั้นแม่น้ำเซซานและแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขง ในจังหวัดสตรึงเตรงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชา ซึ่งเป็นการร่วมทุนของกลุ่ม Royal Group ของกัมพูชาและการไฟฟ้าจีนโดย China Hydro ล้านช้าง International Energy ได้ร่วมลงทุน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และกับเวียดนามด้วยเช่นกัน